สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้พี่ฟ้าใสเองนะคะ ก็ขอรายงานตัวนะคะ ในเกม Sword of Justice นะคะทุกคน พี่ฟ้าขอแนะนำเลยนะคะสำหรับน้องๆทุกคนนะคะ หากใครที่เป็นแฟนนวนิยายจีนกำลังภายในและหากใครที่กำลังตามหาเกมสไตล์นี้มาเล่นอยู่ ต้องไม่พลาดเลยนะคะ Sword of Justice เกม MMORPG ใหม่จากแดนมังกรที่ถ่ายทอดบรรยากาศยุทธภพได้สมจริงและงดงามที่สุดในตอนนี้ เพื่อต้อนรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยพวกเราเกมมิ่งนะคะ
พี่ฟ้าใส
ขออนุญาตมาปูพื้นฐานทุกอย่างที่น้องๆควรรู้เกี่ยวกับเกมนี้ เนื้อเรื่องการนำเสนอระบบเกมเพลย์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเลย เพื่อให้เห็นว่า Sword of Justice ไม่ได้เป็นเพียงเกม MMORPG ธรรมดา แต่คือเกมผสมผสานความเป็นจีนกำลังภายในกับการออกแบบยุคใหม่ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็เข้าสู่เกมกันเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากการปั้นตัวละครใหม่นะคะ พี่ฟ้าใสก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันน้องๆเลยนะคะ เราจะมาแนะนำตัวละครด้วยกันนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ตัว ตัวแรกนะคะก็จะเป็นนายเวเกอร์นะคะ นายเวเกอร์จะมีความสามารถทักษะในทางด้านวิชาดาบนะคะ โคตรเท่เลย จะมีทั้งตัวละครผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ในตัวเดียวกันเลยนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ต่อไป Iron Clad นะคะ Iron Clad เนี่ยจะเป็นวิชานวมนะคะ นี่น่ารักหล่อเท่นะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ โอ้โห เห็นแล้วใจละลายเลย ต่อไปนะคะบัสตรอมนะคะ บัสตรอมเนี่ยจะเป็นวิชาหอกนะคะทุกคน พี่ฟ้าใสบอกไว้ว่าปลื้มตัวละครนี้มาก ทั้งหญิงทั้งชายโคตรเท่ เข้าสู่จวนแม่ทัพนะคะ ต่อไปนะคะเซเลทูนขออภัยนะคะ เซเลทูนจะเป็นวิชากระบี่พินนะคะ นี่จะมีทั้งตัวละครชายหญิงเช่นเดียวกันนะคะ ซิลมาทางด้านของซิลนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นหรือเปล่านะคะ ริบบิ้นนะคะ โอ้หญิงสาวสุดสวยที่มาพร้อมความน่ารักแล้วก็ความสามารถนะคะ ต่อไปจะเป็นนูมิน่านะคะ ตัวละครนูมิน่าเนี่ย นี่จะเป็นพลังเวทนะคะทุกคน เวทวิญญาณนะคะ วิญญาณกู่ นะคะ ก็จะมีทั้งตัวละครชายหญิงเช่นเดียวกัน น้องๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนสามารถเลือกเล่นได้เลยว่าอยากเล่นตัวละครไหนนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะเลือกเล่นตัวละครนี้นะคะ บัสตรอม นะคะ ทุกคนก็ แล้วแต่น้องๆจะเลือกแล้วกันนะคะ เก่งทุกตัวแล้วก็ชุดสวยทุกตัวเลยนะคะ ภารกิจทำ quest ทำอะไรง่ายมาก แล้วก็ทำแล้วเนี่ยสามารถรับชุดรับอะไรมาใส่เท่ๆสวยๆได้เลย ต่อไปนะคะ เราจะมาแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าทำผม น้องๆเห็นไหมว่าน่ารักมาก พี่ฟ้าใสเข้ามาก็แบบ จะแต่งยังไงดี คือหน้าเดิมที่ตัวละครนี้ให้มาก็สวยอยู่แล้วนะคะ ก็ ไหนๆระบบเขาก็มีให้อยู่ละ เราแต่งเติมสักนิดนึงนะคะ ใส่คิ้วใส่ปากใส่อะไร เมคอัพเข้าไปให้มันดูดีนะคะ นี่ส่วนตัวสาวไทยชอบผิวขาวแล้วใส่ขาวไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาเลือกคิ้วกันทุกคน เราเอาคิ้วไหนดี ช่วยพี่ฟ้าใสคิดหน่อยแล้วก็เลือกหน่อยนะคนไหนที่ดูอยู่นะคะ เลือกช่วยกันว่าคิ้วไหนเหมาะกับใบหน้าที่สวยสง่า ใบหน้านี้นะคะ ช่วยกันเลือกหน่อยเร็ว อันไหนดีนะ ต่อมาตา คิ้วเราได้แล้วเนาะต่อมาตานะคะ ต่อมาตานะคะ โอ้ย อันนี้จะเป็น ตานะคะ แต่งตา เอาสีไหนดีทุกคน พี่ฟ้าใสชอบสีชมพูอ่ะ อยากได้สีชมพู เอาสีนี้ละกันเนาะ โอเค เอาสีนี้ ต่อไปเลือกทรงผมนะคะ ทรงผมเอาทรงไหนดีทุกคน คือผิวไหวมาก แล้วสีแบบสีดำเงางามมาก ผมสวยมากทุกคน คือแบบผมจริงขอแบบนี้ได้ไหม <laughs> เกาผมนะคะ เอาทรงนี้ละกัน พี่ฟ้าใสชอบนะคะ เหมือนสาวแม่ทัพดีนะคะ โคตรเท่นะคะ ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าใสอยากได้ หุ่นใหญ่ๆหน่อย สูงๆหน่อยเนาะ เรามาปรับหุ่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างเนาะ เดิมก็สวยอยู่แล้วนะคะ สมส่วนดีนะคะ สัดส่วนก็โอเค พี่ฟ้าใสอยากจะปรับสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนว่าไง ไม่ปรับหรอกนะคะ เอาอันนี้แหละ น่ารักแหละ เหมาะ แล้วก็ perfect แล้ว เอ้ย เฮ้ย เป็นไงทุกคน น่ารักไหม นี่ แอนิเมชัน นี่ ตาแบบปริบๆเลยนะคะ น่ารักอ่ะ โคตรเท่เลยอ่ะ คู่ชีวิตนะ เพื่อนสนิทศัตรูคู่แค้น เอาไหนดีนะคะ มา เราเริ่มมาจนภัยกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ โอเค เราก็เข้าเกมแล้วนะคะ หน้าแรกเลยเขาก็จะแนะนำแอนิเมชันต่างๆนะคะ ก็จะมีภาพอะไรแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เราสามารถกดข้ามได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเล่นตามเนื้อเรื่อง อยากจะอ่านอะไรตาม ตามพล็อตเลยก็ได้นะคะทุกคน อ๋อ มันสนุกดีนะ มันจะเป็นภาษาไทยนะคะทุกคน เกมนี้มีภาษาไทยด้วย สามารถเลือกภาษาไทยได้เลย มาเราเดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อกันนะคะ ตั้งชื่อ เอาชื่ออะไรดีทุกคน เอาเป็นว่าเรามีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เราไปเล่นไว้อยู่แล้วนะคะ ก็ตัวนี้เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วตั้งไปก่อนแล้วกันนะคะ เกมนี้เล่นได้ทั้งในคอมมือถือนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะ เลิศค่ะ เลิศ ไม่มีเกมดีๆอย่างนี้มานานแล้วบอกเลย ส่วนใหญ่เราจะยิงปืนนะคะ เราไม่ยิงปืนละ เราจะมาเหาะ เราจะมา ใช้วิชานะคะ <laughs> โอเค นี่เป็นยังไงมีนกโอ้โหยมีนกกาเหว่าส่วนตัวบินมาเกาะที่แขนด้วยนะคะ เลิศค่ะเลิศสัตว์เลี้ยงประจำตัวหรือเปล่า เอ๊ะในเกมนี้มีปีศาจหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะมีปีศาจนะทุกคน ข้ามไปเลยนะคะทุกคน
带着甜。哎，客官，来一串冰糖葫芦。
อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเริ่มต้นที่เราแต่งเข้ามานะคะทุกคน สวยเลิศ
冰糖葫芦，
สวยเลิศไม่มีที่เทียมที่ตินะคะ
好。
โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ NPC สมจริงนะคะ สมจริงมาก NPC ทำ quest นะคะ ก็ประมาณทำภารกิจ
来来来，
ดำเนิน story หมายถึงว่า เล่นตามเนื้อเรื่องของเกมนะคะ เพื่อที่จะรับ
找人？去去去去去去去！
ไอเทมต่างๆนะคะในภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆเนาะ
没见我忙着招呼贵客呢，哪有空替你个黄毛丫头？
ก็จะประมาณนั้นนะคะอยู่ซื้ออะไรอ่ะ
都说冰糖葫芦酸，酸里面来一串冰糖葫芦。
จะไปเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครที่เราเล่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เจอกันค่ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในเรื่องในการทำภารกิจต่างๆนะคะ